เดี๋ยวลองถามกันดูว่าสมมุติว่าหลายๆคนเนี่ยที่เลี้ยงวัวอยู่เขามองภาพในอนาคตว่าโคเนื้อเนี่ยมีทิศทางที่ดีหรือเปล่าอีกประมาณสัก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะพี่ปุ้ยเห็นว่ายังไงบ้าง
ผมก็ยังผมชอบฟัง
หลังจากที่เราไปเดินเยี่ยมชมฟาร์มกันมาเยอะแยะมากมาย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่แปลงแพงโกล่าของลุงเชาวน์ฟาร์มนะคะ คือนอกจากที่จะทำการผลิตอาหารเองแล้วเนี่ย ก็ยังมีส่วนที่เป็นอาหารหยาบด้วยที่ผลิตเองนะคะ อันนี้เป็นแปลงแพงโกล่าขนาดประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ อ่าเป็นแปลงแพงโกล่านะครับของลุงปื๊ดนะครับคุณพ่อก็ประมาณสี่สิบไร่ครับเราทำอาหารหยาบเองนะครับเป็น หญ้าตระกูลที่ให้โปรตีนสูงนะครับ
อืม
แล้วก็เหมาะกับที่มาใช้ในวัวขุนนะครับ
อืม
เราเน้นทุกส่วนนะครับแม้กระทั่งอาหารหยาบ
แสดงว่าควบคุมคือทั้งอาหารข้นอาหารหยาบด้วย
ทุกจุด ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะอยากให้พี่ปุ้ยอะค่ะช่วยฝากเคล็ดลับให้กับทางเกษตรกรแต่ละท่านค่ะทั้งเล็กทั้งใหญ่ว่าลุงเชาวน์ฟาร์มเนี่ยจากวันแรกมาจนถึงวันนี้เรามีเคล็ดลับในการทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยได้อย่างไรบ้าง
ครับจริงๆก็ มีแค่สองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือว่าความสม่ำเสมอหรือความนิ่งนะครับผมจะพูดตลอดคือคุณภาพของลุงเชาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งในตลาด
ค่ะ
แต่เรื่องความนิ่งเนี่ยเราต้องดีที่สุดนะฮะผมเชื่อในความนิ่งมากกว่าแล้วก็เรื่องที่สองก็คือว่าอันนี้ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับเพราะว่าในรุ่นพ่อแม่เนี่ยเขาทำมาได้ดีแล้วแต่รุ่นผมเนี่ยสิ่งที่จะทำก็คือเราเชื่อในอุดมการณ์
อืม ค่ะ อืม
นะฮะเราเชื่อในความซื่อสัตย์นะฮะว่าเราต้องมีอุดมการณ์มีเราจะเอาทางไหนก็เอาสักทางหนึ่งนะฮะ
อืมค่ะ
เราจะไปทางไขมันแทรกก็ไปสักทางหนึ่งจะไป เนื้อนุ่มก็ไปทางหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
คือเราต้องมีจุดยืนนะครับแล้วก็จุดยืนในแง่คุณภาพจุดยืนในแง่ความจริงใจกับลูกค้าผมว่ามันเป็นหัวใจที่จะทำให้สำเร็จนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็อาจจะยังไม่เห็นภาพหรือเห็นภาพช้านะครับผมแต่ก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ อืม
คิดว่ามันอยู่ได้นะครับผมก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่า
เออ
เพิ่งจะอายุเท่านี้ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าเราเชื่อในหลักการนี้เราเห็นจากพ่อเราเห็นจากแม่มาว่าเออมันมันควรจะเป็นลักษณะนี้มากกว่านะครับ
ค่ะ อ่าฮะก็เป็นจุดสองประเด็นหลักนะคะที่ทางลุงเชาวน์ฟาร์มยึดถือมานะคะแต่ว่าเดี๋ยวลองถามกันดูว่าถ้าสมมุติว่าหลายๆคนเนี่ยที่เลี้ยงวัวอยู่เขามองภาพในอนาคตว่าโคเนื้อเนี่ยนะคะมีทิศทางที่ดีหรือเปล่าอันนี้พี่ปุ้ยเห็นว่ายังไงมั่งในอีกประมาณสัก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
ผมชอบฟังนะฮะคนนู้นคนนี้พูดนะฮะแล้วก็เป็นแง่คิดคือผมเชื่อเหมือนที่ฟังมาก็คือว่าไอ้ mass marketing อะไรที่ทำให้คน เยอะๆกินเนี่ย
ค่ะ
ผมว่ามันน่าจะหมดยุคละ
ค่ะ
mass marketing เนี่ยมันหมดยุคนะฮะมันน่าจะเป็นยุคที่แบบเราต้องเลือกว่าจะลูกค้าเราคือคนไหน
อืม อือฮึ
เราจะไปทางไหนนะฮะ
อืม
เหมือนอย่างผมจะพูดยกตัวอย่างพวกยูทูบเบอร์ฮะ
ค่ะ
character ต้องชัดเจน
อืม
คุณชอบอะไรคุณชอบของกินคุณชอบของกินแบบไหน มันต้องเป็นแนวทางที่มันแคบๆอะฮะคือมันจะไม่ใช่อะไรที่แบบกว้างๆแล้วผมเชื่อว่ามันจะมีช่องทางการตลาดในเนื้อวัวที่หลากหลายมาก
อืม อ่าฮะ
แต่คุณเนี่ยจะจะหาช่องทางนั้น ช่องทางที่เหมาะกับคุณเนี่ยได้หรือเปล่า
ก็คือหาเหมือนหาจุดขายให้ตัวเอง
ครับ
ประมาณนั้น
แล้วก็กลุ่มมันจะจำกัดแต่จะมีหลายชนเผ่าหลายกลุ่มอะครับ
อืมอืมค่ะ
คือใช้คำว่าชนเผ่าผมก็เอาเอาคำของคนอื่นมานะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะก็คือเหมือนแบบความต้องการของแต่ละกลุ่มเนี่ยไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวคุณ ไม่ไม่เหมือนกันสำคัญที่ตัวคุณเนี่ยคุณมีอุดมการณ์และมีจุดยืน
ค่ะ
นิ่งแค่ไหนนั่นน่ะทำให้ character คุณชัดพอจุดยืนคุณชัดเนี่ยคุณน่าจะขายของได้ในยุคต่อไปผมเชื่อแบบนั้น
ค่ะ
ครับ
โอเค มาสู่ช่วงแวะแชร์แป๊บ วันนี้เรามีวิตามินและแร่ธาตุรวมสำหรับโคนมและโคเนื้อมานำเสนอค่ะ มีทั้งสูตรทั่วไป ดี เค Dairy Premix และสูตรพรีเมียม สูตร Premix Cattle ใครสนใจติดต่อผ่านทางช่องทางด้านล่างได้เลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับลุงเชาวน์ฟาร์มตั้งแต่ อี พี แรกมาจนถึง อี พี นี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe VPG Channel ของเรารวมถึงติดตามรายการสองหมอจ้อทุกเรื่อง special กันด้วยนะคะ แล้วเทปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปที่ไหนเราไปติดตามชมกันในเทปหน้านะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ
ครับ